สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูชินนะคะ วันนี้คุณครูชินก็จะพามารีวิวอาหารเด็กหอนะคะ วันนี้เมนูของเราก็จะมีผัดผักนะคะ ผัดผักกะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็ส้มตำมะละกอนะคะ มะหุ่งหามนะจ๊ะเรามาเริ่มผัดกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเราเอาใส่น้ำมันแล้วนะคะหาสากไม่เห็นค่ะ อ๋อนี่ไง เราจะตำกระเทียมนะคะ นะคะ พอเราตำกระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่น้ำมัน เราจะผัดผักก่อนนะคะ สวยๆยั่วๆ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่หมูยอนะคะ เราไม่มีเราหาซื้อหมูไม่ได้นะคะ เราได้ใช้หมูยอนะคะ ผัดหมูไม่ได้เพราะกระทะมันเล็กนะคะ เราก็จะผัดหมูยอลงไป จากนั้นนะคะ จากนั้นเราไม่ให้หมูยอสุกได้ที่นะคะ เพราะว่าเราจะมีผักอยู่นะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงก่อน เราจะใส่อันนี้รสดีนะคะ เราไม่กลัวนะคะ ผงชูรส อันนี้ผงนัวนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย จากนั้นเราก็จะคนเพื่อไม่ให้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หมูยอนะคะ ติดกระทะ นะคะ จากนั้นเรามีผักแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าบักเหล่นนะคะ ก็คือมะเขือเทศนะคะ เราก็จะปัดบักเด่นลงไปด้วยจ้า นี่ก็บ่เข้า นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาผักลงกระทะนะคะ เยอะมาก กินหมดไหมนี่ นะคะ เราก็จะคนนะคะ น่ากินมากเลยค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ วันนี้เราจะกินคลีนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันหอย อันนี้น้ำมันหอยนะคะ1 ทัพพี อู้ยันดัง อันนี้ก็จะเป็นซอสปรุงรสนะคะ เค็มค่ะ <laughs> เราจะไม่ใส่น้ำปลา เราจะอย่าเพิ่งใส่ปลา อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาว จากนั้นเราก็จะผัด แล้วก็รอให้ผักสุก อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เราได้มาจากอะไรนะคะ เราได้มาจากสวนผัก ที่เป็นสวนผัก ปลอดสารพิษโดยตรงนะคะ เราไป ลงพื้นที่ทำเกษตรมานะคะ วันนี้เราก็ได้ผักโอ๊ยเนี่ย จากนั้นนะคะเราก็จะรอให้ ผักสุกนะคะ
ไม่ได้ล้าง
ปิด
ไม่ต้องไม่ได้เปลี่ยน
นะเราก็จะรอให้ผักสุกค่ะ ต่อไปเราก็จะตำส้มตำ เราก็จะตำส้มตำนะคะ เราจะใช้พริกแดงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะ ล้างก่อนนะคะ ล้างก่อนนะคะ กระเทียม หนึ่งหัว ปอกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตำกระเทียมรอ โอ้ย สุด เสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะ พริกนะคะ เราล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ เด็ดตรงขั้วมันออกนะคะ แล้วก็ใส่เลย ชอบเผ็ดมากใส่เยอะนะคะ ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ กินเผ็ดไม่ดีนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ก่อนที่เราก็ดูที่กระทะเราไปด้วยนะคะ ที่เราไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าผักนะคะ น้ำจากผักก็จะไหลออกมาในปริมาณที่ อร่อยเข้มข้นนะคะ เรายังไม่ใส่น้ำปลานะคะ อันนี้จะเป็นผัดหมูยอใส่ผักกระดอกดำใส่ผักกระหล่ำดอกนะคะ กินเผ็ดไหมคะคุณดาว
ไม่ค่ะ
ไม่เผ็ดเนาะ
อืม
อีกนิดนึง
โอ้ยวันไหน
ไม่เผ็ดดอก นะคะ เราจะตำให้พริกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ละเอียด นะคะ เด็กชีวิตเด็กหอก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ส้ม อาหารเด็กหอก็แบบนี้นะคะ อย่างสองอย่างนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่าย กว่าจะได้ไปเป็นครูนะคะ ก็ ก็หมดเยอะเราต้องลดค่าครองชีพของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวของเราใส่ลงแบบนี้เลย นะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนิดนึงนะคะ จากนั้นบักเดนบักเขือเทศนะบักเขือเทศ แล้วก็ตำนะคะตำมะเขือเทศให้น้ำมะเขือเทศออกนะคะ รสชาติส้มตำจะได้นัว นะคะ จากนั้น ปาดมะนาวใส่นะคะ มะนาวนะคะ เราใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ เพื่อจะได้รสชาติที่อร่อย นะคะ เสร็จแล้วจากนั้นนะคะ เราก็ตำอีกรอบนึงค่ะ จากนั้น เราก็จะใส่น้ำปลาร้า ปลาร้านะคะ เราไม่โฆษณานะคะ เราจะปิดป้ายฉลาก ไว้นะคะ เราจะชิมผัดของเราก่อนนะคะ หวาน พอดีแล้ว แต่ว่า ออกรสจัดนิดนึง
อืม
แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่า นิดนึงนะคะ เพื่อแบบ รู้สึกว่ามันจะเค็มไปนิดนึง ค่ะ จากนั้นเราใส่น้ำปลาร้า นิดนึง ปลาร้าขึ้นชื่อเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูน้ำส้มตำของเรา น้ำส้มตำนะคะ ต่อไปเส้นมะละกอ นางเอกของเราไม่ตำหมดนะคะ ครกน้อยนะคะ
ใส่อีกหน่อย ใส่อีกหน่อย
ใส่มะละกออีกไหม
มันจะเค็ม
ไม่เค็มหรอกใส่น้ำตาลอยู่
พอแล้ว คนตำก็เซ็กซี่นะคะ
ยังไม่ใส่น้ำปลาเลยนะนี่
ชิมก่อน
เพราะว่าไม่ชอบใส่น้ำปลานะคะ เวลาตำส้มตำ อ่ะ เสร็จแล้วเราจะชิม อร่อย พอน้องไม่ใส่น้ำปลา เดี๋ยวเค็ม เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำของเรา ใส่เนาะ เนาะ อ่ะ ขออนุญาตนะคะ อาหารสำหรับคาบนี้นะคะของเรา ส้มตำยั่วๆ จ้า เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะ ตัวนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับอาหาร วันนี้ก็จะพามาทำอาหารชีวิตเด็กหอนะคะ ติดตามชีวิตเด็กหอตอนกินข้าวนะคะ วันนี้อาหารของเราก็จะมีสองอย่างคือส้มตำกับผัดผัก ผัดกะหล่ำดอกใส่หมูยอนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ